สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันจันทร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามกันน้อยนิดนึงนะครับวันนี้ไม่มีฟุตบอลลีกใหญ่นะครับเลือกฟุตบอล อาร์เจนตินานะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอาร์เจนตินานะครับมาฝากแฟนๆกัน1คู่เป็นเกมระหว่างอาร์เจนติโนสนะครับวันนี้เจอกับแอตตูคูมันนะครับเจ้าถิ่นอาร์เจนติโนสนะครับต้องบอกว่าฟอร์มช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับ4เกมหลังพวกเขาแพ้ถึง3เกมนะครับเกมล่าสุดนั้นไปเยือนเดเฟนซ่า แพ้ไป1-2นะครับในที่แอตตูคูมันนะครับดูดีกว่านะครับ5นัดหลังสุดนั้นแพ้เกมเดียวแต่ว่าพวกเขาหนักเสมอนะครับ3เกมหลังสุดนี่เสมอรวดเลยนะครับนัดล่าสุดนั้นเปิดบ้านเสมอตาเยเลสนะครับ1-1นะครับเจอกันวันนี้ต้องบอกว่าสูสีนะครับอาร์เจนติโนสอาจจะได้เปรียบเล่นในบ้านแต่ว่าถ้าดูฟอร์มช่วงนี้อย่างที่บอกนะครับพวกเขาเกมรุกไม่ค่อยดุ เกมรับเองก็ไม่ค่อยนิ่งนะครับวันนี้แนวรุกมี กาสตันเวรอนนิโคลัส เลียเนโรนะครับส่วนทีมเยือนทูคูมันนะครับวันนี้ตัวหลักๆอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตารามิโลกาลาล่าลุยโรดี้นะครับแล้วก็คริสเตียนเมเนนเดสอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากับแฮนดิแคปที่เปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นต่อ 0.25 ผมมองว่าคู่นี้น่าเสมอค่อนข้างกว้างครับเพราะนั้นเชียร์แอดทูคูมันไปนะครับเชื่อว่าทีมเยือน ฟอร์มช่วงนี้ดูนิ่งกว่าดูดีกว่านะครับน่าจะบุกมายันเสมอได้เป็นอย่างน้อยเชียร์ แอดทูคูมันไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ